และกราบขอเป็นสะพานบุญนะครับกราบเรียนเชิญท่านกัลยาณมิตรนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรท่านพระพุทธเมตตานะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะครับภายในพระมหาเจดีย์พุทธคยานะครับและภายในวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีนะครับต้องกราบขอเป็นสะพานบุญกราบเรียนเชิญทุกๆท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับการเดินทางก็สะดวกมากๆเลยนะครับพอดีผมก็ดูทาง Google Map นะครับแล้วผมก็มาเริ่มต้นที่ตรงมหาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับเสร็จแล้วพอเลยมหาลัยออกมานิดนึงนะฮะด้านซ้ายมือจะมีถนนนะครับ ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับถ้าผมอาจจะไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นถนน วัดศรีวารีน้อยนะครับเราก็ขับเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับทางวัด สุวรรณภูมิพุทธชยันตีจะอยู่ที่ซอยจระเข้8นะครับตำบลบางเสาธงนะครับเราก็จะเห็นนะครับ ทางขับไปเรื่อยๆมองด้านซ้ายมือนะครับก่อนจะไปถึงก่อนจะไปออกตรงถนน ลาดกระบังนะครับจะมีเราจะมองเห็นนะครับด้านซ้ายมือเราจะเห็นนะครับ พระมหาเจดีย์พุทธคยานะครับเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับขับไปตามทางนะครับจะมีทางเข้าวัด สุวรรณภูมิพุทธชยันตีนะครับก็หาไม่ยากนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมาเริ่มต้นที่ทาง บางนาตราดก่อนนะครับแล้วก็จากต้นทางของถนนศรีวารีน้อยนะครับก็ขับตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ วัดจะอยู่ประมาณ เกือบไม่ยังไม่ถึงปลายทีเดียวนะครับก็อยู่ประมาณเข้าไปก็ผมไม่แน่ใจกลัวให้ข้อมูลผิดก็น่าจะหลายกิโลเหมือนกันนะครับแต่ว่าจากวัดถ้าเราจะตรงออกไปตรงถนนลาดกระบังก็ยังอีกประมาณได้เป็นกิโลกว่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะหาไม่ยากนะครับเราขับไปตามทางนะครับและให้เราสังเกตด้านซ้ายมือนะครับแต่ว่าตอนนี้ในช่วงของโควิดนะครับก็อาจจะต้องกราบขออนุญาตขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านกัลยาณมิตรลอง เช็คไปทางที่วัดอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีมาตรการยังไงบ้างมีเปิดหรือเปล่าหรือยังไงนะครับแล้วก็อาจจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับที่เว็บไซต์ของทางวัดนะครับหรือว่าที่ช่องทางของโลกทางโซเชียลเน็ตเวิร์กได้นะครับแล้วก็อาจจะโทรไปสอบถามนะครับแล้วก็ กราบขอเป็นสะพานบุญนะครับแล้วก็ร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรท่านพระพุทธเมตตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ที่ภายในวัด สุวรรณภูมิพุทธชยันตีนะครับที่มีโอกาสได้พาคุณพ่อคุณแม่คุณน้านะครับ มากราบหลวงน้านะครับท่านพระมหา ธราวุฒินะครับพระยาโนในช่วงก่อนหน้านะครับแล้วก็มีร่วมทำบุญถวายสังฆทานด้วยนะครับแล้วก็นั่ง สวดมนต์นะครับแล้วก็ ขอความรู้สนทนาธรรมกับขอความรู้กับท่านพระคุณเจ้าหลวงนาด้วยนะครับในท่านพระมหาธราวุฒินะครับพระยาโนในช่วงก่อนหน้านะครับประมาณปี 2562 นะครับเสร็จแล้วหลวงนาก็มีการเดินทางมาที่อินเดียด้วยนะครับในช่วงปี 62 นะครับแล้วก็ ในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปเลยนะครับ แต่ว่าอยากจะขอเป็นสะพานบุญนะครับกราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมและท่านกัลยาณมิตรนะครับร่วมเดินทางนะครับถ้าผ่านมาทางปิ่นเกล้าขอโทษนะครับบางนาตราดนะครับหรือว่าถนนลาดกระบังนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาตรงถนนวัดศรีวารีน้อยนะครับแล้วก็ร่วมเดินทางมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านพระพุทธเมตตานะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่วัด สุวรรณภูมิพุทธชยันตีนะครับกราบสาธุสาธุสาธุด้วยนะครับ